เป็นไรอ่ะ
นอนไม่หลับ
อุ้ย
กระสับกระส่าย
อุ้ย
คล้ายจะเป็นลม
อุ้ย
วันสำคัญจะมา
วันสำคัญประจำปีเหรอ
ประจำเดือน
อุ้ยมาเยอะไหม
ประมาณหนึ่ง
อุ้ย พรุ่งนี้แล้วสินะ
เฮ้ย โอ้ย แมลงสาบตัวเบลเลอร์เลย แกสองคนนี่ว่างเป็นไม่ได้ว่างเป็นไม่ได้เพราะรักเพราะรักกันตลอดผีเน่ากระโลงผูจริงนี่เรามาดูดีกว่าว่าผลงานพวกเราเป็นไง <laughs> เริ่มแตกแยกกันแล้ว
ใช่
ถูกต้อง
ตีเริ่มบอกปัดพระแพงแล้ว <laughs>
เห็นจะจะเห็นจะจะ
จำตาเลย
สะบัด สะบัดมือกันเลย
บอกไปเลย Extreme Army พระแพงถ้าตีไม่เอามาหาเฮียดีกว่า
นั้นพระแพงก็มาหาป๋าแล้วกัน
อ่า
ป๋าดูแลให้
เอ๊ะเมื่อกี้เราบอกให้ใครมาหาเรานะ
ตี
ไอ้ไอ้บ้าทำไมมันหลุดออกไปอย่างนี้เนี่ย
เอาเขาก็รู้ว่าเจ้านายชอบแบบนี้สิ
ว่าก็เห็นแกสองคนชอบทำกันบ่อยๆนี่มาดูซิว่ามวลมนุษย์โลกมีความสุขกันแค่ไหน วันๆดูทีวีดู concert แหมดูทีวีก็กดเข้าไปโหวตโหวตให้นัดอย่างนี
เออ เออ้
โหวตให้ตีอย่างนี
เอ้อ
โหวตให้ต้นอย่างนี้
โอ้ยอารมณ์เสีย
โหวตให้ลูกโป่งอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจ้านายโหวตไหม
โหวต
เจ้า
เอา
โหวตตลอดเลย
เจ้านาย เจ้านายโหวตใคร
โหวตให้กับตุ้ยเลยชอบตุ้ยมากๆ
เดี๋ยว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  ตุ้ยเนี่ยก็ซีซั่นก่อน
อ๋อไม่น่าไม่เห็นมาร้องสักวีคเลยดูอยู่ตลอดแหมมีความสุขเหลือเกินนะมนุษย์โลกมันไส้นอกจากจะโหวตเขาแล้วยังจับคู่ให้เขาอีกให้พระแพงคู่กับตีอย่างนี้
เออ โอ้โห เออ เอ อ
ยังไม่พอนะ ยังจับคู่ให้กับต้นคู่กับนัทอีก
โอ้ ยโอ้ย
เขาเป็นแค่พี่น้องกันเขาเป็นแค่พี่น้องกัน
ใช่
โอ้ยมนุษย์โลกมากันเยอะมากดูสิว่าเมืองไหนเป็นของ Extreme Army ไหนบ้าง อันนั้นเมืองของ Extreme Army อะไร
อ๋อ music music
โอ้โห
มิว
มิวสิกแล้วก็มีโจด้วย
มิวสิกฮ่าฮ่าฮ่ามันชอบเป็นลมฉันจำได้มันชอบเป็นลม
อ๋อ
โน่โน่โน่ท่านโน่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 
ไหนฮะ
ข้างบนนู่นข้างบนนู่น
เอาวะโดน ของใครนะของใคร อ๋อ
ของตี
ของตีเอะอะเอะอะนอน
ไอ้เจ้าคิงคอง
ตีคิงคองวันวันเอาแต่นอนมีแต่ท่าแง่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เออ
เออ
อ่ะ
นี่ล่ะไฟส้มๆนี่ล่ะใครใคร
อ๋อ ใครฮะ
แหมอันนี้อยู่ไกลอยู่ถึงเชียงใหม่กว่าเสียงจะมาถึงมันเบามากเลยนะ
อ๋อมันไกล
ของนัทใช่ไหม น
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาด้านนี้บ้างเจ้านาย
อันนั้นเมืองใครล่ะเจ้าเจ้าสืบ
โอ้
นี่นี่นี่ขอดูนิดหนึ่ง
ตรงนี้
โอ้โห มีทั้งโจโจ้มีทั้งปองมีทั้งอะไรนะโอ้โห
โอ้โห
เยอะแยะโจ้โจ้ข้างบนสุดเลยใช่ไหมโอ้ยแฟนคลับไม่ค่อยมีตังค์ซื้อบัตรนะเนี่ย
เยอะมาก
ซื้อราคาถูกสุดเลย
เจ้านายดูข้างหน้าหน่อยไหม
อ่า
โอ้โห
ข้างหน้านี่ใครเนี่ยข้างหน้าใคร
ด้านหน้าเอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
โอ้ย
มีเขียนว่าตรงหน้าด้วยนะตรงหน้าของใครล่ะหน้าเนี้ย
อ๋อ
ของนัด
ของนัด
อ๋อของนัด
โอ้โห ธรรมดามาก
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ไหนไหน
รักใคร ถ้าแจ็คแต่งงาน เงียบ
จอยจอย ถ้าแจ็คแต่งงานเขาจอยอะดิ
แหมมากันเยอะมากมากันครบ สิบสอง X-treme Army เลยอะ
ใช่
ดูซิว่ามากันครบ สิบสอง X-treme Army หรือเปล่าเนี่ยแฟนคลับอะฮะ
เสียง โอ้ย โอ้ยจะข้างอะไรนะข้างอะไรหนาเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเจ้าซึมเจ้าเซ็ง
ครับ
มีความสุขกันนักใช่ไหมเจ้ามวลมนุษย์โลกงั้นจงไปปราบให้พวกมันสิ้นซากโดยเฉพาะเมืองนี้เมืองที่มีแต่ความสุขความสงบสุขรู้ไหมเมืองอะไร
โอ
ไม่รู้
้ ไม่รู้เหมือนกันครับเจ้านาย
กูระเบื่อวันๆกินอาหารเม็ดไม่ได้พัฒนาสมองเลย
อ่ะโอ้ย
นั่นก็คือเมือง กรุงเทพมหานครจัดการ
เฮ้ย
มหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์